ข้าวห่อสาหร่าย โอ้โหอุ้ย ตัวเองดอกนี้ แมวมาโคตรสวย โอ้โห เอาเรื่อง
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไอติมคนสวยคนเดิมอีกเช่นเคยนะเตงติมอยู่กันที่เกมแมวเนโกะนั่นเองนะคะ ติมเล่นค่าย PG เล่นเว็บเมสซี่บูเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำหนึ่งบาทขึ้นไปก็ฝากกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องทำเทิร์นทุกคนมา เดี๋ยวติมให้ดูกลุ่มรีวิวเกมแตกของติมด้านขวามือนะเตงในนี้มีสมาชิกกว่าหกร้อยคนนะคะ มีเฮียบอยมีแคลรี่มีไอติม แล้วก็มี user มากมายอีกหลายคนนะตัวเองเวลาใครแตกเกมไหนเขาจะส่งกันเข้ามาในกลุ่มแบบนี้นะคะ หรือใครอยากเข้ามาดูรีวิวเกมแตกหรือเข้ามาร่วมกิจกรรมเครดิตแจกฟรีนะคะ จิ้มมาได้เลยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะ แค่สมัครกันเข้ามาก็รับไปแล้วนะ ตัวเองเครดิตแจกฟรีมา เดี๋ยวติมขออนุญาตไปเล่นเกมดีกว่า วันนี้ติมมีทุน สี่ร้อย บาท ทุน สี่ร้อย บาท ลองเล่น ขอลองเล่น bet สิบหน่อยดูกันนะคะ ว่าจะรอดไหม bet สิบห้าสิบหมุนไหลไปเลยยาวๆ ขอเปิดโบนะคะทุกคน โอ้โห คูณสองเป็นไง โอ้โห เอละ อุ้ยซูชิมา รอบนี้นะคะได้มาหนึ่งร้อยสามบาทไอ้เต้าสองหมุนเท่านั้นเองนะคะ ได้มาหนึ่งร้อยสามบาท โหเอไม่ไหลต่อ เข้าห่อสาหร่าย โอ้โหอุ้ย ตัวเองดอกนี้ แมวมาโคตรสวย โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โห ไหลสนั่นเลยทุกคน รอบนี้นะคะ ได้มา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โห เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้คือหวานเจี๊ยบเลย ไปคูณหกไหลต่อ นี่แมวมาอีกแล้ว โอ้โห มาต้องไม่เข้า เอ้ย เข้าฟรี เป็นไงอย่างสุดเลย มาค่ะ สิบหมุนคูณสองนะไอ้เต้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเข้าฟรีบวกให้ทีมเท่าไหร่ ตัวคูณเก็บอีกแล้ว ทรงแมว มาห้าหมุนสุดท้าย โอ้โห ดูไม่บวก ไม่บวกให้เลยเข้ามาเพื่อ มาอีกสามหมุน ต่อท้ายพายุไปเลยดี แซลมอนไหล โอ้โห คูณยี่สิบสอง เป็นไง โอ้โห สิบไหลต่อ โอ้ เอาเรื่องเลย ตอนแรกนะคะ นึกว่ามันจะไม่มาให้นะตัวเอง รอบนี้นะคะ ได้มาเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท เกินต้านเกินปุยมุ้ยโอ้โหข้าวห่อสาหร่ายมาซูชินี่ตัวโปรดเลย มาเหลืออีกหมุนสุดท้ายนะคะตัวเอง หมุนสุดท้ายนะคูณยี่สิบสี่นะเต้ารอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยยี่สิบแปดบาทมาเชื่อไหมเดี๋ยวหมุนสุดท้ายก็ดูมันหมุนของติมทิ้ง โอ้ยไม่หมุนทิ้งว่ะไม่หมุนทิ้งว่ะ โผไปโอ้โหคูณยี่สิบแปดเอาเรื่องเลย รอบนี้ค่ะได้มาเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทโอ้โหเข้าฟรี bet สิบเอาเรื่อง สุดยอดไปเลยลูกพี่ได้มาพันเก้าร้อยหกสิบสี่บาทนะทุกคนมาเรามาลุ้นหมุนนอกกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะตัวเองว่าหมุนนอกนี่บวกให้ติมเท่าไหร่ นี่เราขึ้นสามพันแล้วนะตัวเอง มาอีกแล้วมาให้สวย อาวายแถวสามโบ๊ะไปโอ้โหเนี่ยตัวแดงมายกแผงเลย รอบนี้นะคะได้มาห้าร้อยแปดสิบบาทเด้อไอ้เต้า โบ๊ะไปคูณสี่ ขอสวยๆไปเลยอุ้ยวายแถวสามมาเอขอฟาดเอไปสักหนึ่งทีดิน่ะ เอเพียบขนาดนั้นโหไม่ฟาดให้ล่ะคุณแม่ รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยหกสิบเก้าบาท มาเดี๋ยวถ้ามันบวกเพิ่มให้ติมแล้วนะคะติมจะขอเล่นเบ็ดยี่นะไอ้เต้า เราต้องสู้กับมัน โอ้โหนี่ไงเจมาเต็มคาราเบลเลยหรือพี่เอ้ย ไปคูณสองซูชิไหลต่อดิ อ่ะสั่นสู้มีสั่นสู้ด้วยทุกคนไปคูณสี่ไหลต่อโอ้โห ดูเคมาเต็มแผงโบไปโหได้มาสามร้อยยี่สิบ รอบนี้นะคะได้มาสามร้อยยี่สิบสี่บาทมายี่สิบหมุนสุดท้ายนะคะใจติมนี่ไปอยู่ที่ bet ยี่แล้วนะทุกคนเดือดขนาดนี้ไม่เปลี่ยน bet ไม่ได้แล้วนะ รอบนี้นะคะได้มาสองร้อยแปดบาทนะไอ้เต้าเป็นไงคูณสิบสี่โอ้คูณสิบสี่เหลืออีกสิบสี่หมุนโอ้สมองติมไปไหนหมดวะเนี่ยสมองกวังแล้วในเนี้ย โอ้โหดูแมว รอบนี้ค่ะได้มาสองร้อยสิบหกบาท โอ้โหกองมาว่ะ เอไหลต่อแถวสอง ซูชิแถวสามมาวายมาแถวสองเบิ้ลไปโอ้โหแล้วไม่เข้าอีปอบ อ่ะคูณสี่ไปดอกนี้ มาอีกห้าหมุนสุดท้าย มันสั่นสู้ติมว่ะ ขอสู้กลับบ้าง หมุนไปเลยห้าสิบหมุน โอ้โห ดูตัวคูณ โบะไปคูณหก แมวไหลต่อ โอ้โห แมวไม่ไหลต่อ รอบรอบนี้นะคะ ถือว่าบวกเยอะมากๆเลยนะ ตัวเองได้มาสี่ร้อย เออ ได้มาหกร้อยสี่สิบแปดบาท เล่นเบ็ดยี่ในเต้าบวกขนาดนี้ <coughs> ไม่ตามไม่ได้แล้วนะ ช่วงนี้นะคะ เป็นแมวนี่ เป็นเกมที่แบบว่าแมวเนโกะเป็นเกมที่แตกนะ เอ๊ะ กูจะพูดอะไรเห็นปะ ติมเนี่ยเป็นไรไม่รู้เนี่ยช่วงเนี้ย เออจัดเลย โป๊ไปคูณสิบ เวลานี้เป็นเวลาของเนโกะนะตัวเอง เออ รอบนี้นะได้มาสี่ร้อยแปดสิบบาทมาสามสิบห้าหมุนสุดท้าย เคแถวสาม โอ้โห เคแถวสามไม่ไหล อ่ะอ่ะสั่นสั่นสั่นสู้อีก มายี่สิบหมุนสุดท้ายนั้นโอ้ดูมันสั่นไอติมดิ โอ้โหเนี่ยจะไม่ให้สู้กลับได้ยังไงเราต้องไม่ยอมแพ้มันโบ๊ะไปคูณแปด แมวก็มาว่ะรอบนี้นะคะ คูณแปดได้มาสองร้อยเจ็ดสิบสองบาท คูณแปดได้มาได้มาสี่ร้อยหกสิบสี่ อืมเลอไปหนึ่งที โอ้โหเอมาเต็มแผง เอมาเต็มแผงเย็ดโธ โอ้โหโคตรสุดอุ้ยแมวมา ไอเชี่ย โอ้โหสุดยอดเลยเต้า รอบนี้นะคะได้มา สามพันสามร้อยสามสิบสอง บาททุกคน หวานจัดเลย ตัวม่วงไหลต่อ โอ้โหนี่ไงใบพัดของฉันโบใบคูณหก โอ้ตัวเองยิ่งช่วงท้ายนะคะยิ่งเดือดเลยรอบนี้นะคะได้มา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ บาทมาอีกสิบเอ็ดหมุน เคมาดิเคอะตัวเคอะ เคไหลต่อเออสั่นอีกแล้ว โบไปนี่ไงเหลือเก้า ได้เก้าสิบหกโอ้โหเอมาเพียบขอเคได้นะสักหนึ่งแมตช์โอ้โหเคไม่ไหล รอบนี้นะคะได้มาแปดร้อยสี่บาทนะไอ้เต้ามาอีกเก้าหมุนนะคะเดี๋ยวติมจะขออนุญาตกดซื้อเบ็ดยี่นะ กดซื้อดีไหมเต้าทรงเนี้ยไม่อยากเสี่ยงเลย โหวายมาคู่โบไปนี่ไงคูณสี่ โอ้คิวไม่ไหลต่อ รอบนี้นะคะได้มาสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทมาอีกหกหมุนสุดท้ายนะตัวเองเดี๋ยวติมจะเก็บไว้ซื้อรอบหน้า ยังไม่อยากเสี่ยงนะคะ บวกเยอะสนั่นเลยโบไปนี่ไงคูณแปด ตัวคูณนี้เขาไม่พักเลยหูของแมวเหอะแมวอะ ดูแมวมาอีกแล้ว เห็นไหมมาแล้วถ้าบวกเข้ารอบนี้ถือว่าสวยจัดเลยไอ้เต้ารอบนี้นะคะได้มาสี่เออได้มาเจ็ดร้อยสี่บาทมาหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายหมุนดิ้งนี่ไม่เสียดายเลยนะทุกคนแต่ถือว่าบวกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนโอ้โหใครอยากปังตามเต็มแบบนี้นะคะจิ้มมาได้เลยนะลิงก์อยู่ข้างล่างคอมเมนต์นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดคอมเมนต์แล้วกดติดตามช่องอ่าไอติมแล้วก็ช่องพี่แคทลี่ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ติม เอาช่องพี่แคทลี่มาใช้ด้วยนะตัวเองเอามาลงคลิปเด้อมาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะต้าบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ